สวัสดีค่ะเด็กๆป .6 ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาพบกันในรายวิชาคณิตศาสตร์ by ครูส้มเหมือนเดิมนะคะ ก็สำหรับวันนี้นั้นนะคะ เด็กๆเราก็จะมาเรียนกันในเรื่องการหารทศนิยมค่ะ แต่การหารทศนิยมนั้นวันนี้นะคะ เป็นการหารทศนิยมที่เป็นตัวหารนั้นมี 2-3 ตำแหน่ง โดยเราจะใช้ความสัมพันธ์ของทศนิยมกับเศษส่วนเหมือนเดิมนะคะ แต่เมื่อวานนี้เป็นการหารแล้วก็ใช้ หารทศนิยมเพียงแค่1ตำแหน่ง แต่วันนี้จะเป็น2หรือ3ตำแหน่งนะคะ ตำแหน่งจะเยอะขึ้น แต่กระบวนการทำในการทำนั้นเหมือนเดิมนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะอ่ะ เรามาดูตัวอย่างแรกกันเลยนะคะลำดับในการทำก็คือให้เด็กๆแปลงทศนิยมให้เป็นเศษส่วนนะคะ แล้วก็ทำยังไงต่อคะ แปลงทศนิยมให้เป็นเศษส่วน แล้วก็หารเศษส่วน แล้วก็ค่อยแปลงกลับมาเป็นทศนิยมอีกทีหนึ่งนะคะ กระบวนการในการทำก็ประมาณนี้นะอ่ะเรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ตัวอย่างแรกนะคะ0ขอโทษ 8.154 หารด้วย 0.02 8.154 หารด้วย 0.02 นะคะ ขั้นตอนการทำก็คือทำไงคะ แปลงทศนิยมให้เป็นเศษส่วน 8.154 เป็นทศนิยม 3 ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นต้องส่วนอะไรคะ ส่วน 1,000 แน่นอนนะคะ ส่วน 1,000 ข้างบนก็จะเป็น 8,154 <coughs> ขอโทษ หารด้วยนะคะ 0.02 นะคะ เราก็จะทำให้เป็นเศษส่วนก็คือจะได้เศษ2ส่วนอะไรคะ 2 ตำแหน่งก็เป็นส่วน 100 นะคะอ่ะต่อไปนะคะ ตัวตั้งตั้งไว้เหมือนเดิมใช่ไหมการหารเศษส่วนตัวตั้งตั้งไว้เหมือนเดิม เปลี่ยนหารเป็นคูณ แล้วก็กลับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษนะคะ ก็จะได้แบบนี้ใช่ไหมได้100ส่วน2เสร็จแล้วเราก็หาตัวมาตัดค่ะเด็กๆ เอาอะไรตัดดีคะ เอา100ตัด นะคะได้100ได้1ตัดกับ 1,000 ได้เท่าไหร่คะได้10ใช่ไหมเสร็จแล้วครูส้มมาหาเอาตัวอะไรตัดได้อีกเอา2ไปหาร8,154ได้นะคะ2 1 2 2อะไรได้8,154 2 4 8 2อะไรได้1ไม่มีใส่0 2อะไรได้15 2 7 14เหลือเศษ1นะคะกลายเป็น14ก็ได้7 2 7เป็น14อีกเหมือนเดิมนะคะเสร็จแล้วทำไงต่อ เด็กๆก็เอาตัวบนใช่ไหมตัวบนมาคูณกันก็คือเอา 4,077 คูณ 1 ได้เท่าไหร่คะได้ 4,077 เหมือนเดิมถูกไหมข้างล่างก็เป็นส่วน 10 แล้วเด็กๆก็ต้องแปลงกลับให้เป็นทศนิยมเหมือนเดิมค่ะ 4,077 หารด้วย 10 ส่วน 10 นะคะทำให้เป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ1ตำแหน่งก็จะได้ 407.7 นั่นเอง เสร็จแล้วค่ะ1ข้อนะคะขั้นตอนเหมือนเมื่อวานเป๊ะเลยนะคะอ่ะต่อไปตัวอย่างที่2ค่ะเด็กๆตัวอย่างที่2นะ ตัวอย่างที่2นะคะ ตัวอย่างที่2 12 12 12 หารด้วยนะคะ 12 หารด้วย 0.012 เหมือนเดิมนะคะ ถ้าตัวไหนเราแปลงเป็นเศษส่วนได้เราก็แปลงซะ 12 แปลงได้ก็แปลงเลย 12 ก็ได้ 12 นะคะ มันไม่มีตัวอะไรจะแปลงมาแล้ว เราก็คงไว้ที่ 12 เหมือนเดิม หารก็เป็นหาร 0.012 0.012 แปลงนะคะ เป็นทศนิยมกี่ตำแหน่ง 3 ตำแหน่งก็ส่วนเป็นพันใช่ไหมคะ ก็ได้ 12 ส่วน 1,000 เสร็จแล้วทำไงต่อ ตัวตั้งตั้งไว้เหมือนเดิม เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษนะคะ แล้วยังไงอีก ก็หาตัวมาตัดเหมือนเดิมค่ะ ก็เอา 12 ตัดใช่ไหม 12 ได้ 1 ได้ 1 นะคะ แล้วก็เอาตัวบนคูณตัวบนนะคะ ก็เป็น 1 คูณ 1,000 นะคะ 1 คูณ 1,000 ก็ได้เท่าไหร่เอ่ย ก็ได้ 1,000 ตัวล่างก็เป็น 1 กับ 1 ใช่ไหมคูณกันก็ได้ 1 นะคะ เพราะฉะนั้นก็ได้ 1,000 เหมือนเดิมนะคะ เด็กๆก็จะเขียนเป็น 1,000.0 หรือจุด00 .000 กี่ตัวก็แล้วแต่ความหมายมันก็คือ 1,000 นะคะ จะจุดหรือไม่จุดก็ได้นะคะ ข้อนี้ก็ตอบ 1,000 เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ง่ายไหม ง่ายมาก easy easy เลยนะ ต่อไปนะคะเป็นการบ้านนะคะ เด็กๆ แบบฝึกหัดที่เด็กๆต้องทำวันนี้นะคะ เป็นการบ้านวันนี้เป็นวันที่ 24 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 การบ้านวันนี้มี 2 หน้านะคะ ก็คือหน้า 104 กับหน้า 106 แต่ครูให้เด็กๆเลือกทำหน้าละ 2 ข้อเท่านั้นนะคะ หน้า 104 เป็นการหาที่ทศนิยม 2 ตำแหน่งเลือกมา 2 ข้อนะคะ แล้วก็หน้า 106 นะคะ เป็นทศนิยมตัวหารเนี่ยเป็นทศนิยม 3 ตำแหน่งก็เลือกทำมา 2 ข้อเหมือนกันนะคะ ทั้งหมดการบ้านวันนี้ก็เป็น 4 ข้อ หน้า 104 2 ข้อ แล้วก็หน้า 106 2 ข้อนั่นเองจ้านะคะสำหรับวันนี้นะคะ การบ้านก็มีเพียงเท่านี้ครูส้มฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเราก็กลับมาพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย